สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์ 2015 วันนี้ขอนำเสนอนะครับ Honda Cbr 650F นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี 2018 รุ่นปีผลิต 2018 ตรงรุ่นนะครับ สีดำสภาพหล่อๆเลยนะครับ คันนี้ตัวจริงสภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะครับ รถบ้านนะครับ ใช้น้อยนะครับ เลขไมล์เพียง 3,000 กว่าโลแท้ๆเท่านั้นนะครับ รุ่นนี้สีนี้สภาพแบบนี้นานๆจะมีเข้ามาสักคันนะครับ นำเสนอในราคาดีๆกันไปเลยนะครับ เพียง 189,000 บาทเท่านั้นนะครับ 189,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้ทั้งสดและผ่อนนะครับ รายละเอียดการผ่อนเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ คันนี้วันรับรถจ่ายเพียง 9,900 บาทนะครับทำสัญญาผ่านรับรถได้เลยนะครับ ดาวเพียง 9,900 บาทนะครับ ฟรีประกันรถหาย 1 ปีคุ้มๆกันไปเลยนะครับ เอกสารก็ใช้แค่สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนล่าสุดกับบัตรประชาชนตัวจริงเท่านั้นนะครับ สามารถทำสัญญาคนเดียวได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ อาชีพอิสระก็สามารถทำสัญญาได้นะครับ มีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามผมได้นะครับ 0891666761 ผมเบิ้ลนะครับ คันนี้ผมให้สภาพ 85% เลยนะครับ ตัวจริงสวยจริงๆนะครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันนะครับ กุญแจ 2 ดอกนะครับคันนี้ อย่างที่บอกครับเลขไมล์ใช้ไม่เยอะนะครับ วิ่งมาเพียง 3,600 โลแท้ๆเท่านั้นนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ร้านอยู่ริมถนนต้องขออภัยเสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อยนะครับ เหมือนเดิมครับทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีสีเดิมนะครับ เสียงเครื่องแน่น ๆ เลยนะครับ ครับใครสนใจเจ้า Cbr650f คันนี้ก็สามารถมาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ